สวัสดีค่ะ นี่นะคะเราจะไปไหว้พระนะคะ
ไหว้พระขอพรก่อนขึ้นเวทีครับผม
พร้อมแล้ว โชว์แรกนะคะ
โชว์แรกครับผมขึ้นแล้ว
วันนี้เรามาทีมแซนตี้
วันนี้เป็นกวางน้อยหรือเป็น ซันตาคลอสบ่หรือไง
เป็นลูกซันตาคลอส
เป็นลูกซันตาคลอสบ่
สาว
ลูกสาวซันตาคลอส
เดี๋ยวเรามาไหว้เราก็จะเตรียมตัวขึ้นเวทีเลยนะคะ
อ่า
บัดนี้ ก่อนหมอลำสิออกลาย ลีลาคงบ่มีเว้า
นี่จะถามมาลูก เอาลูกเอาถืออันนี้นั้น ถือเอาลูกไหม
ให้หน้าปก ให้หน้าปกหน้าปก เดี๋ยวไปรอในเต็นท์นะคะ
อ่า
รอ
ไป เหลืออีกสองเพลง อ่า รออีกสองเพลงครับก่อนขึ้นเวที ก่อนขึ้นเวทีครับอีกสองเพลงครับพ่อแม่ครับ
โอเคไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ นี่ไปไหว้พระมาแล้วเราก็จะมานั่งคุยกับพ่อแม่
มาแล้ว
นี่นะคะหนูก็จะอยู่และสดตลอดเวลา เพราะว่า คุยกับพ่อแม่
<laughs> ขี้โพออกว่ะ <laughs> ว่าแม่นบ่ดอก นี่นะครับพ่อแม่ครับบรรยากาศในเต็นท์ครับก็จะประมาณนี้ครับ มุมแต่งตัว
ถ่ายคลิปอยู่
มีผ้าม่าน
เหรอคะ
นี่ก็จะเป็นชุดคนหน่อยนะครับชุดเต้ยชุดขึ้นเต้ยนะครับ
แม่แอนนาขอบคุณนะคะขอบคุณ
อ่า อ่า
มานี่แอนนา หนูใช้โทรศัพท์ถ่ายคลิปอยู่ค่ะพ่อ
<laughs> เป็นขี้ดื้อนะครับเนี่ยขี้ดื้อ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ$100 $100เท่ากับ1 บาทค่ะพ่อ ขอให้พ่อพ่อแม่ทุกคนได้ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวแม่แอนจะฝากให้น้องทำ
คนหน่อยขอกำลังใจจากพ่อพ่อแม่แม่ครับ
โอเคค่ะแม่ขอบ
ก่อนขึ้นโชว์ครับผม อ่า
คุณพ่อแม่ทุกคนในไลฟ์สดนะคะ กำลังใจ
พ่อพ่อแม่แม่เป็นกำลังใจเลยเด้อครับผม ให้กำลังใจก็หน่อยใต้คลิปหรือคอมเมนต์มาได้ครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับ จีนามูลก่อน คนหน่อยนอนอิ่มครับมื้อนี้ครับ ปล่อยให้นอน
พ่อถ่ายคลิปให้
ปล่อยให้นอนจนค่ำเลยครับมื้อนี้ครับคนหน่อย สวัสดีครับ ปล่อยให้นอนจนค่ำให้นอนจนอิ่มครับ
ได้ค่ะพ่อ
การพักผ่อนที่เพียงพอสำคัญที่สุดครับ ถ้าเราพักผ่อนเพียงพออะไรอะไรก็จะดีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ การออกเสียงร้องหรือการอะไรเนี่ยครับประมาณนี้ครับ จะประมาณนี้นะครับ
แต่ว่าตอนนี้ ลูก
วันนี้อากาศบ่ค่อยหนาวปานใดครับพอดีพอดี คลิปต่อไปจะเป็น เดี๋ยวผมจะออกไปถ่าย คลิปต่อไปจะเป็นลูกสาวซานตาคลอสขึ้นหน้าเวที <laughs> นานๆนะครับมีวันคริสต์มาสนะครับที่นะครับ เป็นโชว์ในวันพิเศษวันนี้ เนี่ย ทำสมาธิครับตั้งสติทำสมาธิ ก่อนขึ้นโชว์ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว อีกนิดเดียวนะครับก็จะได้ขึ้นโชว์แล้ว จิบน้ำอุ่นครับจะได้คอจะได้โล่งจะได้แบบ ลูกคอจะได้บ่แห้งเนาะครับเสียงจะได้บ่นี่ ทำให้คอชุ่มชื่นกล่องเสียงชุ่มชื่นครับ
หนูบอกว่าเอาเสื้อหนูมาใส่
คลิปนี้จะเห็นลูกสาวคุยกับพ่อแม่นะครับในไลฟ์สดนะครับ โดยที่ลูกสาวขอกำลังใจ จากพ่อแม่ บอกว่าพ่อแม่ออกไปคนนึง
ตามน้องเก็บหนูแล้ว
หนูจบคลิปพอดีลูก
โอเคค่ะ เจอกันในไลฟ์สดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอดูคลิปได้เลยนะคะ ชอบไหมบ๊ายบาย